ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu Cameo คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เครื่องดีเชื้อเพลิงดีเซล เครื่องดีเซลนะครับ ดูจากรูปห้องเครื่อง เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น พวงมาลัย power สีสวยยางใหม่ปี ยี่สิบสาม ภาษีปี หกหก รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพิ่งรู้ว่า Cameo นี่พับเบาะได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สมัยก่อนที่มองหารถทำ camper van คงมองที่ Cameo เนี่ยครับ ไม่เลวเลยครับ ยังขอย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงพร้อมเอกสารตรวจสอบให้เรียบร้อย รถอยู่อำเภอโคกสำโรงลพบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ คันนี้เป็นโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ เครื่องเดิม M ตองหนึ่ง เกียร์อัตโนมัติ จัดทรงไว้ลงตัวแล้วล้อแม็กขอบ สิบแปด เอ เอ็ม จี ยางใหม่ เครื่องเกียร์ดีมาก แอร์เย็น ภาษีปี หกเจ็ด รถทะเบียนสวย ขายสดไม่มีไฟแนนซ์ครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz E สองร้อย Kompressor คันนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ครับ คันนี้เกียร์อัตโนมัติรุ่น Elegant เขียนผิดนิดหน่อยครับ สีดำเดิมเงาสวยรอบคัน ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ภายในลายไม้เบาะหนังแท้เดิม อุปกรณ์ไฟฟ้าสมบูรณ์ ล้อแม็กเดิมขอบ สิบหก ยางมิชลิน เก็บรายละเอียดเล็กน้อยใช้งานได้อีกนานเจ้าของระบุไว้ครับ ทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้น รถอยู่เกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถสวยหน้าหลังเดิมๆ สี สองสาม ชิ้น น่าจะหมายถึงว่าต้องเก็บนะครับ อันนี้ต้องสอบถามจากเจ้าของโดยตรงครับ ภายในสวย เครื่องเกียร์ดีมาก ไม่เคยติดแก๊ส แอร์หนาว เล่มพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Cefiro สองจุดศูนย์ วี หก คันนี้เป็น เอ สามสิบสาม ปี สองพันสอง ครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เกียร์อัตโนมัติ ใช้สองระบบครับ น้ำมันและแก๊ส แอล พี จี แอล พี จี เป็นระบบดูดมิกเซอร์นะครับ หม้อต้มถังแก๊สเพิ่งเปลี่ยนมาหมดอายุปี สองพันสามสิบ ช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำ สีมีริ้วรอยตามการใช้งาน ภายในเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แม็กขอบ สิบหก ยางดอกเต็มปี ยี่สิบ ยางอะไหล่ครบหน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ภาษีหมดมีนาปี หกเจ็ด เล่มชุดโอนครบครับ รถคันนี้คุ้นๆว่าเคยเอามาลงนะครับ แต่ผมหาไม่เจอ และก็น่าจะลงไม่นานมากนักสักประมาณสักเดือน แต่ราคาน่าจะสูงกว่านี้แสดงว่าเขาลดราคาลงมานะครับ รถอยู่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้เป็นปี สองพันห้า ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สภาพสวยหน้าหลังเดิมๆ ไมล์น้อยแสนสองเน้นจอด ช่วงล่างแน่น แอร์หนาวยางใหม่ มีเก็บสีขายตัด เก็บสีตรงไหนก็ลองสอบถามจากเจ้าของโดยตรงนะครับ รูปภาพและข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่พุทธบูชา สามสิบเก้า กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอรถตู้ Toyota Hiace หลังคาสูง คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เป็นช่วงยาววางเครื่อง หนึ่ง เจ แซด วี วี ที ไอ มานะครับ เกียร์ธรรมดา ใช้สองระบบครับ สมบูรณ์ติดแก๊ส แอล พี จี พวงมาลัย power ขับสบาย ช่วงล่างสมบูรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ สบายขับใช้งานทางไกลได้ปกติ ภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำหน้าหลัง เบาะครบ สิบเอ็ด ที่นั่ง ฟิล์มติดใหม่รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อแม็กขอบ สิบห้า กันชนเลสรอบคัน ภาษีปี หกห้า นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ไม่มีรูปด้านหลังและห้องเครื่องให้นะครับ อยากได้ต้องขอจากเจ้าของโดยตรงครับ รถอยู่พิษณุโลกครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว